สาหร่าย อันงามงามเนาะค่ะ ดุจยันอัญมณี <laughs> ที่เป็นตุ่มๆเห็นไหมคะที่เป็น เป็นเหมือนดอกเหมือนอะไรของเขาเนาะ สวยงาม ข้างหน้าเหมือนจะ มีหอย หอยที่ ช่วงช่วงกลางคืนขึ้นจะ น้ำจะขึ้นเต็มบริเวณนี้เลยนะคะเท่าที่สังเกตเนาะ เพราะว่าเห็นสาหร่ายซัดขึ้นมาติดติดชายหาดเต็มไปหมด โอ้โหหอยเล็กๆเต็มไปหมดเลย เต็มเลยนะคะคือจังหอยจูบบานเฮาเนาะค่ะ เต็มเลย สวยงามมาก นี่ค่ะ นี่ ปะการังสีชมพูสีแดงอ่าสีชมพู สวยมากค่ะ ตื่นเช้ามามาเดินออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์ ที่เห็นเป็น อ่าที่เห็นเป็นเป็นก้อนสีสีเทา ก็เป็นหอยอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นหอย เกาะตาม เกาะตามซอกหิน โอ้สวยงามมาก สวยงามมากค่ะ วันนี้เจอหอย หลากหลายชนิด เต็มไปหมดเลย โอ้โหสวยงามมากถ้าโชคดีก็เจอฝูงโลมา บริเวณนี้นะคะฝูงโลมาชอบชอบมาว่ายน้ำใกล้ ใกล้ใกล้ชายฝั่งมาโชว์ความงามของเขา ต้องต้องสายตาดีนะ <laughs> ถ้าคนพื้นที่เขาจะเห็นเขาเขาเขาจะรู้เลยว่าอ๋อฝูงโลมาอยู่บริเวณนั้นอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหข้างหน้าปลาปลาว่ายน้ำเต็มไปหมดเลยนะนะเลยนะคะโอ้โห เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆคะ ปลาว่ายน้ำเหมือนคลื่นเลย คือเขากระโดดเหนือน้ำนะคะ สวยงามมาก คลิปนี้ก็พาชมความงาม ตามแนวชายฝั่ง มหาสมุทรแปซิฟิก วอลเลลาบีชในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย โอ้ยมาเจอมาเจอสาหร่ายสร้อยคอเนปจูน เล็กๆ กลุ่มเล็กๆ โอ้โห สวยมาก สวยมากค่ะ โอ้โห ธรรมชาติแบ่งปันความสุขล้วนๆเลยค่ะ มาแบ่งปันความสุขกันค่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย สวยงามมาก โอ้โห สาหร่ายสร้อยคอเนปจูน เพียงเพียงน้ำขัง แค่เล็กน้อย แค่นิดหน่อยแค่นี้ค่ะ เขาก็มีชีวิตอยู่ให้เราได้เห็นความงามของเขาแบ่งปันความสุขล้วนๆเลยค่ะคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ธรรมชาติแบ่งปันความสุขให้มนุษย์ โอ้โห ตรงนี้น้ำเยอะ แล้วสาหร่ายสวยงามมาก ทั้งสาหร่ายทั้งหอยเลยนะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย หอยนางรมก็มี หอยนางรมในน้ำทางนั้นเยอะเลยนะคะ โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย แต่ดูนี่ก็เก็บไม่ได้ ไม่มีใบใบเขาเรียกใบเซอร์เนาะ ที่นี่ถ้าจะ จับ เก็บกุ้งหอยปูปลา โอ้โห สาหร่ายสร้อยคอเนปจูนบริเวณนี้สวยงามมาก ต้องมีใบ ใบเซอร์เขาเรียกใบเซอร์หรือเปล่า ประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงจะเก็บได้ แล้วก็กำหนดปริมาณด้วยนะคะ ก็ได้แต่ถ่ายคลิปทำภาพสวยๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ที่ริมชายหาดวลิลาบีชในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ